สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันกับบุญเนี่ยเนาะ
กินข้าว
แต่บ่ฮ้อนบ่หนาวสิได้พอไปไล่
ไปเลย
เอาเอิ้นอ้ายก่อน ย่างก็ได้บ่ย่างลูก
ลุงส่งบ่
อืม
เออผู้เพิ่นอ้ายเพิ่นผู้หนึ่งครับ
อันนี้ค่ะ
ให้เจ้าเอิ้น
โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่เพิ่น
อันนี้เพิ่นย่างมาแล้วค่ะ
โอ้
ถูกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีวัดสุโขทุกคนนี่ได้พอ
สีน้ำ
เพื่อนติดกันเลยนะสีน้ำเงิน
เพิ่นจะมีครอบมีครัว
โดยมีลูกสองคน
สองคนแรกลูก
อาทิตย์
ไงจำสดา
โอ้ผู้นี้โอ้ย
เลย
ตัดผมกับแม่เว้ย
จนสิได้ลูกเคยล่ะ
เว้ยสบายดีล่ะสบายดี
มาลูก จ๊ะ จะได้ไปตู้สิเมื่อป้าแหละ
สิไปให้ผู้อื่นอันนี้
โอ้ยแม่ตู้แม่ตู้คนทองคนคำมาแต่อเมริกาพุ่น
สิไปให้ผู้อื่นตั้งใจ
งามแท้แม่แหวนเนาะเป็นพลอยสีแดง เท่าแก่ตะกี้มากมากเลยเท่าแก่ทับทิมสีแดงนี่
นี่ก็สิไปให้ผู้อื่น
ฮะให้แต่ผู้อื่นนะแม่ ให้แต่ผู้อื่นนะแม่
ตั้งใจแม่แน่
เอออืม
อันนี้ก็
คักเนาะอันพลอยแดงนี่
อืม
คิดดิไอ้ละไอ้ละไอ้ละอยากได้นี่เด้ของเจ้ากักงามนี่
นี่ก็สิไปให้ผู้อื่นตัวนี้ข้ามไม่มีการ
โอ้
คล้ายๆคือของแม่น้องเตยเนาะ
โอ้
แบบนี้แหละกันเห็น
แมนแมนอันสีแดงอะเนาะ
อืม
บ่แมนแดงออกชมพูชมพูเนาะออกบัวเนาะเห็นเราใส่เนาะ
ขึ้นตู้ก่อนจ้ะขึ้นตู้ก่อน
แหมกิโลได้อีหล่าดี
พอแล้วอีหลาได้เนี่ยเนาะ
ในคอนะงามเลยนะเจ้านะ
แน่เนาะ
นี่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 เอาว่าละอาสิเปลี่ยนภายให้นี่เอาว่า
โอ้ยแต่ไปตู้บ่ายเช้านี่มันยังฮึก
เอามันพักมือเขาออกตั้งแต่เรื่อยเลย
เอาอะไร
ตั้งแต่อันเดียวเองนะน่ะน่ะน่ะเออ
อืม
สลัดคือหยังนี่
เออคนนี้หน่อยแค่ประจักษ์แทงอ่ะ
อืม
ฮึกโดดนี่
ตู้มาเยี่ยมก็ดีใจแล้วบ่ไกลยังตู้ยังมาไล่ข้ามน้ำข้ามทะเล
แม่
วางอยู่ทางแม่อยู่ว่า
จักสิได้อยู่ใช่ติเฮ้ย
อยู่ใจเนาะยังแม่ยังมาหาไล่อะนะ
แค่มาเห็นก็ดีใจแล้วบ่ได้หยังก็บ่เป็นหยัง
อีนาอีนา
โดย
ตื้อตื้อเหรอ
โอ้หยังว่าตืดๆให้ตืดน้ำเด้อ ไอ้จอยเอ้ยแห้งบ่พอได้เจ้านะเนาะพาพาอยู่เผาหนีป้าแล้วพา
เรียกงานใหญ่ก็ได้
เออตืดๆน้ำเล่าก่อน
น้าชายผู้กุ๊กเป็นเรียนด็อกเตอร์อีกแปดปีจบด็อกเตอร์
อืม
อันผู้ลูกสาวผู้ที่สามนี่
เดินนางวาสนาเพิ่น
อยู่ลูกสาวเพิ่น
หาแต่มือเลย
จะมือให้ตู้จะมือให้ตู้เด้อ
แต่ผู้ลูกฝรั่งนี่อันนี้เขาก็หกปี
ตบมือด้วยลูก
ตุ้มือมาตุ้ตุ้ตุ้
ตบมือให้ไม่ตู้ด้วย
ตัวมือให้ตู้นะ
หาแล้วเออตบมือให้ไม่ตู้ก็เป็นนะแน่
ดีใจดีใจ
เอ้ยเก่ง
ปีหน้ามามายามหนาว
พี่นา
เก่งเก่ง
เด้อตู้เด้อจ้ะตู้ยังบ่เมื่อยเด้อจ้ะ
เนาะพี่นาเนาะมา เออพี่นามาย่ามหนาว
มายำหนาวนะให้แน่เนาะ มามาปีหน้าบ่ต้องไปกินข้าวร้านอาหาร
มากินอยู่เฮือนเฮานี่ติ
มากินอยู่เพื่อนแมน แบบข้าวร้านอาหารกินบ่แซ่บดอก
ที่จริงแล้วหัน คันมีแอร์นอนอยู่นอกแม่ก็นอนได้หูจักบ่เออ
โดย
แต่แม่บ่จะมีแอร์ฮะ
ฮ้อนเนาะ
เนาะอีหลาเนาะ
ตึ๊ดตึ๊ด
บ่ได้บ่ได้จะไปเช่าโฮเทลได้เนาะบ่ได้โดมกันบ่ได้เว้าเห็นหน้าเห็นตากันนั่นนะ
แมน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 
มานอนอยู่นี่สบายแม่บ่ได้ยาก
แมนเหยียดแข้งเหยียดขาสบายสิไปนั่งใช้นอนใช้คุยกันอีกเนาะ
นอนใส่แม่ก็นอน ว่าแต่ลูกสาวหันลูกชายบ่มานำคือ
แมนแมน
จ้า
อื
บอกตู้เอ้ยบอกตู้เดินทาง
ม
เออ
ปลอดภัยเด้อตู้เด้
โดยเนาะอีหลาเนาะ
อจ้ะ
เออ
เนาะ พยายามมาเด้อลูกเด้ออย่างเด้อหลาเด้อโอ้ยจักปีได้สิได้มาโผล่อีกนั่นล่ะเนาะ
ฮะฮะ แล้วว่าวันนี้นั่งหลากันใหญ่แล
เอ้
ว
อไงล่ะขี่รถจักรเป็นเลยเนาะ
มาลูก ขี่รถจักรแล้วนะลูกเนาะ ปืดปืดแล้ว
แม่รถจักรยังบ่มีขี่
เออมาปีหน้าขี่ไปแล้วนะลูก
มันหนักสิมีดอกมันยังแต่คริสต์มาสก่อน
นะ เออเพื่อนน่ะ
ลูก
เด้อ
หิวกระเป๋าให้แม่นะ
เออ
เอ
ก่อยลูกก่อยลูก
อ เขาจะลุกขึ้นแต่ก็ไปได้ลูกคันมันบ่วิ่งหั่นนะอืม
อ่ะแม่ แม่นอยู่น้ำเจ็บภูเขานะ
แม่นหัวเข่าเด้
ตามล็อกของที่นะ
ฉันไม่ได้หรอกให้ให้พ่อคนนั้นน่ะเออ
นี่วะ แม่นแม่น
เออตามบอกนั่นแหละเออ
ก็ตั้งบล็อกไปแล้วตั้งลูกลูกออกไปเย
เบิ่งยาบ้วนปากเนาะ
เออเอานั่นไปตามข้อละเอียด
อะ สบายดีนะ
เออสบาย
เออ อัน
เลย
ดีลูก
นี้อ้ายเพิ่นนั่น
เออ
รับบัดนี้หั่นทางในเห็นบ่
นั่งโต๊ะก่อนก็ได้ไหม
ดินดินบล็อกคือกันกับทางนี้เฮา
เออ
บอก
เออ เสริมเข้าไปอีก
นี่เด้อน้ำแข็ง
แล้วทางในมาอีก
ขาตั้งผมเลยบ่
นะ
ให้ขาตั้งผมเลยบ่
น้ำแข็งไปอ่ะ หายขาตาท่วม
บ่จะได้ให้ ไปไปมาชนข่อย อ่าอีสั่ง
นั่งโต๊ะก่อนก็ได้แม่
นั่งกันนั่งก่อน
อย่าไปซ่าอย่าไปซ่าได้ลูกเรามักบ่หยอก
โอ้ย บ่มีหยังดอก
อ่า
บ่ได้เว้ากับบ่ได้หัวคือ
โอเคดินจีนบ่ดินบล็อก
อืม
แล้วก็อินสตอล
แม่บ่นั่งโต๊ะก่อนบ่
ตัวบักกันค่ายน่ะ
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้นั่งก็สิลุกบ่ได้ลูก
เป็นเป็นยอมมันน่ะ อัดเข้าไปทางในอีก
อ๋อ
อ่าเขาเอิ้นอ่าซิดล็อก
แล้วได้ดื่มตัวนี้เนาะ
แทน โอ้ยแต่ปานมันก็ยังบ่อยู่
กินไหม
บ่
เออยามหนาวก็ต้องได้เปิดไออุ่นอีก พระเจ้าจะสิอยู่ได้บ่คันเฮ็ดตายแม่นแล้วโลดได้ไปเช่าโรงแรม ยามร้อนก็แม่น เอ ซี เลย
ต้องว่าต้อง
แอร์เย็น
ยึดแบบ
เออ
มาตรฐานเนาะ
โอ้ยมาตรฐาน
บ่คือบ้านเฮา
แต่ว่าจะว่าพอว่าอ่าบ้านบ้านเฮาเป็นหยัง ดินจี้ซื่อ
ไปปลูกกระดูกจะเด้อตู้รับบ่หรือบ่รับบ่ฮู้
ได้เปย์ได้เปย์แล้วเนาะ
เจ้าว่ารับบ่จักจนเย็นเลยอยู่ห่าเนาะลูกอากาศมื้อนี้เออเป็นใจอยู่
อย่าลงปลูกวานเลยเด้อลูกไผ่โอ้ย
โดยโดยแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้บ่
มื้อนี้
แม่เมื่อ
แม่นว่า
วันอังคารซ้ำ
ลูกสิปลูกแล้ว
เออปลูกมื้อแรกนี่มื้อนี้วันอังคารอือ
เดี๋ยวลูกสิหาเอาห้างใจนี่
แต่คือว่าในห้องเป็นยังไง
วันอังคาร อันนี้ของเจ้าโป่งคือเหนือเนาะพระเจ้าเนาะ
ปรุงนะ
เขาจึง ไข่
อืม
สดน้ำครับผม
อาบน้ำสามเทื่อข่อยกับวานนี่
ไอ้แม่แม่ให้อัน
เจ้าว่าสามเที่ยวคอย
ให้ลูกเอา
นี่อาบเทื่อเดียว
เรียกว่าน้ำตัก
ให้เมียว่าเสี่ยงเขานำมานึ่งบ่
เออ
น้ำรู้
เออเออผู้ผู้ได้เกิด
บ่เห็น
แม่นั่นแหละ
แต่ก็ย้ายกันเดี๋ยวดู
อาบอยู่นี่แล้วดูเพื่อนเขาเนี่ยเขาไปปะเบิดวานนี่กัน
เออ อยู่คนเดียวติเตอะ
อืม
แต่ไปติดต่อซื้อกี่ดินหันให้เขาเปิดหนทางไงหัน
อืม
เขาจะขายเท่าไหรเดี๋ยวบอกแม่
เออแบบที่ก็คืออยู่
บ่ฮักกันบอกว่าโทษโทษกัน เนาะแบ่งให้เล็กๆน้อยๆเพราะเป็นหนทางเขามา
คืออยู่แบบนี้
นั่นแหละ แต่คือเขาบอกแบบเขาปั่นเดียวอิ่มเนี่ย
แช่น้ำกินเนาะ
ไปข้างนอกนี่โอ้ยเหนื่อย
อุ้ยเห็นบ่ชัวไปนะเอาเป๊ปซี่ใส่น้ำ
อืม
เวลากินนะมีแห้งไม่แห้ง นมนะไว้กิน <laughs> คนขาดนมนะ บ่ได้ขี่รถจักรเด้ <laughs>
อากาศร้อน
ปุ๊บเอาไหม
ว่านี่ยังเปลืองเมื่อวาน
อืม เขาว่าน้ำแข็งไงอยากกินดีน้ำแข็งก้นนั่นอย่าไปกินก็ได้
เอามาตักเอาอ่ะ
มาตั้ง
ตักเฮ้ย อันนี้แหละของเย็น ของแซ่บแบบ มีตู้บ่เอาบ่ไปใส่กะติก
เอา
เออ
ตั้งใจใช้มือ
ประตูยังบ่มาเนาะ
คือบอกมาแต่ว่าถึงเมืองงาน
เอาจอกใส่พร้อม เวลาไปเห็นว่าช่วงเขาไปนะ ห่อนคืออย่างนี้ ห่อนแล้วนางไอเต็มกระติกกับพ่อ <coughs> กินน้ำเย็นลายไอเนาะ ใส่สเปปซี่น้ำเบิดเท่านี้บ่เฮ้ย
สั่งลืมใส่เวลาเนาะเป็นโทรศัพท์ กินโทรศัพท์กินโบเก่งไปลืมโทรศัพท์
ไผ
หน้า
เออเราเราจับขนมอะ เราจับขนมแล้วก็ ลืมเลย
ลืมเลยสินะ
อืม อืม อยากกินบะไดก็ใครแน่นะเฮ้ย
อืมกินอะไรกันเนี่ย
มันร้อนนะ
ซาหาไปนะโอ้ย จนอยากห้องอยากให้
โอ้ยเย็น เย็นเย็น
โอเค ได้แล้วนี่
เออ
มีเป๊ปซี่บ่เฮ้ย
ตึงตึงตึง
เออ ใช้กวดนึงแหละ
กินเพ้อเลย
ชับหนึ่งกิน
ใจใจเอา
กินเพอได้ลงชมเด้อ
กิน กินเพ้อแล้วมันกินเบียร์เลย
กินอย่างอื่นเด้อ
อ่า
กินเบอร์แล้วจะอยากกินอย่างอื่นนะ
เอา
อยากกิน
ก็คืออาจารย์นั่นเด้อาจารย์มาแต่ฝั่งไทยนะ
อ๋อ
เพิ่นไปบ้านพวกมันกระทั่นเพิ่นบอกว่า
อืมอืม
อันนี้ให้ไป
หานุ่มลูก
เอาเออค่านมลูกเด้อบ่แม่นค่าเบียร์บ่เนาะ
อืม กำลูกกับกำลูกเด้อพี่
จ้ะ
ใส่ตักตัวนี้นะมาใส่น้ำหนัก
มาแข่ง
แข็งปวด
<coughs> เออเอาแต่นั้น
ถ้วยถ้วยพอตักได้บ่เนี่ยโอ้ยตักเอาน้ำ
มาเลย
ย่าดอกผ้าเอ้ยน้ำแข็งบดเอาบ่ต้องเอามาผสมดอกเทื่ออยากกินน้ำแข็งก้อนนี่เด้อ
อืมแม่นแล้วอืมอยากกินน้ำแข็งก้อนกินเลือดสบาย
อืม พอน้ำแข็งบดน้ำมันเปื้อน
เอาค้าง
สามใจ
อากาศมันร้อนนะแฮะ
สามห้อนอืม
อืม
มา อืม
นัดนิดหน่อยมันก็อยู่แล้วเนาะ
เอากินเย็นๆฝนตกเฮือนนางทอง
โดย
ตอนปีใหม่
อืม
บ่ต้องการหรอวะนี่ไว้นี่บ่
โดยโดย
เออว่า
พอบุญจงขึ้นรถเด้ออยากกินยำไหนกินน้ำ
อันเนี้ย
มันเรื่องเพชรตรง
โดยโจมขึ้นกระบะรถเปิดเปิดกระบะให้แล้วนะเฮ้ย
เพราะว่า
อ่ะ
ไปกับ
เรา
ไป
เรามีแห้งไงได้เรา
ทางนี้
เราได้ค่าเพอเลย
บ่ได้มีที่เรา
ได้ แล้วแล้วได้แล้วได้ค่าเพอสิแห้งกว่าเก่าเด้
พอแล้วถ้วยหนึงจะ
เช้าพันกีบพอแต่ว่าถ้าอยู่นอกก็ประมาณสามสิบพัน
สวยชาวพันธุ์
อยู่พุ่นบ่
อุ้ย
บ้านเฮานี้
เฮ้ยอยากกินดูอีมัน
บ่แล้วอยู่พุ่น
โดยอยู่อยู่
ต้องสร้างวัดแหละ
อยู่ในบ้านเฮานี่หลายอยู่แม่เช้าพันบ้านเฮา
ชาวพันบ้านนั้น
ชาวพันธุ์น่ะแต่ว่าลูก สดกินน้ำหลายกว่าเพราะว่ากันนะขีบตอนแบบนี้จะเป็นเบิร์ด
เพิ่น
แล้วฮู้ฮู้ดีเพราะว่าอยู่ไกลดอกตะกี้คือกันแหละ
แมนเพิ่นกิน
อืมมันน้อย
ขีบสามบาทก็เบิดละ
แมนแมนแมน
ไปเลยแม่ไปพูดกับลูกแกแม่
โอเค
ลุงลุงมาลูกไปจงลุงไป
ฮัลโหล wake up wake up น้อย
นอนเหรอ
Let's go ลูก
รับบ่
บ่เพิ่นเบิ่งอันนั้นเบิ่ง
เด็ดตัวนี้
กดเอาเด้อเด้อเด้อลืม
เดี๋ยว เรา
No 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 อันนี้
<coughs> ให้เราตื่นก่อน
โอ้รับเป็น
แล้ว
นอนเลย
คือว่าเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์น้อย
เอ๊ะจิ๊ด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 
น้อย
จิ๊ด
come on wake up น้อย come on let's go ลูก
รับรับ
ลูก เพิ่นออกมานอนพักผ่อน
มา
แจ้งเกิน
มา ไปใช้ดุ ดูสิเมื่อปะแล้ว
อ่า เพิ่นไฟดาวติเก็ตนั่นคันคันวันเวนะ คันเมื่อพร้อมเดียวก็พอนี่พันสอง
ปะไปเด้อบ่ จ้ะ
บัดคันหลังจาก
อืมเป็นอะไร
เดือน ช่วงพรรษาแล้วนะ
โอเค
ปีใหม่วันสองพรรษาตูนี่
อยู่ในระหว่างหกร้อยปีใหม่ แล้วเอาปีใหม่เลย
โอ้ยังดีหน่อย
ปีใหม่แล้ว
อืม
หกหกร้อยประมาณหกร้อย
อืมมันแบบช่วงแล้ว
แค่รู้เป็นช่วง
เปล่าเลยเบอร์นี้บ่
บ่ของอ้ายนั่น
นี่คือกันละ
โอ้ของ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 สุด
เราได้จอบเอาคือกันกับจอบปลาคอบอนนี่ คันว่าโอ้ปลาคอบอนแล้วก็วานช่วงความหมายนะเป็นแจกเลยจะสิเอาปุ๊บปั๊บเดี๋ยวบ่ได้
ที่แหละไหนละอะไร
ต้องเอาเป็นช่วง
อย่านี่นะอะไร
ต้องจอง
อีหละเบิ่งเสีย
เออเฮามันบ่แม่นสมมุติว่า
เสีย เฮ้ยเสีย
เฮาไปจ่ายค่าก็สิว่าแม่นบ่สิว่าในการต่างๆว่าเฮาเซฟเล็กๆน้อยๆเฮามาเอามาให้พี่ให้น้องกันยังดีกว่านะหรือว่าตาเอาตัวนั้น
เสีย เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ อ่า เฮ็ดจังซี่เงียบ ที่แหละ กดมือก่อน กดมือก่อนกดมือก่อนกดมือก่อน
เอาแง่แง่หน้า
ไปลูกไป
หน้าคนสวยสิเมื่อยหน้าคนสวยสิเมื่อย
เอาแม่
ไปนี่
ไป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 หน้าคนสวยนี่นี่หน้าคนสวย
ระวังเลย
ไปไปไป
หน้าคนสวยกับลุงสิเมื่อป้าเลย
ระวังเขาห้องน้ำมันยันมือยัน
เอา
แม่ใส่เกิดเข้าไปใส่
ลูกมันบ่ลูก ห้องน้ำมันยันมือเหนียวว่าง
เฮ้เฮ้เฮ้
ไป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 ครับ
เอาคนนั้น
เกิดบาปมาแค่เนาะทานก็ควรเขา เติมเขาอยู่ได้ เป็นจังได๋ล่ะ สิไปทำมาหากินอะไร โอ้เราดีเลยนะ คันสมมุติว่าเขาเอาปืนมาขายให้เขาได้อีกบ่ หรือว่าบ่บ่เอาเฮ็ดเลย
ทานบ่
แม่นบ่
คือไปไหน แต่ว่าใช่ว่าเป็นอย่าง รัฐบาล อยากให้ ทำให้
จะไปซื้อรถจักรไฟฟ้ามาขี่จะไปซื้อเด้อ
โอ้ยเท่แล้วแม่มือซื้อแล้วมีเงินละ
ซื้อถ้าซื้อรถจักร
เออซื้อรถไฟเอา
แพงแพงรถจักรเดียวมันบ่ได้ ไปเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอย่างไรเนาะ
เดือนห้า เดือนห้าแม่นบ่บ่ได้ก็เดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนหนึ่งเดือนสองเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนโอ๊ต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 บอกว่าโอ๊ต
โอ้ยแต่พอพอคือเลี้ยวมามันคือว่าเป็นสองเกียร์จะได้เขาโยนออกจากหัวตีเต้
อะไรก็รอได้นะ สาธุแต่ ได้บ่ได้ก็สาธุแต่เมียมาเยี่ยม
เจ็ดเดือนโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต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 
โอ้ย
โอ๊ตตายเด้อ
แข็งแรงไง
น้อยบอกว่า ตายบ่ได้เด้อจานยังที่บ้านมาไปบ่ได้ก็เดินทางสู่ใจ
ก็ได้ทานสุขใจ
ทางสู่ใจ
ทานสุขใจก็จะไป
ลายมันดูเลยแม่
ไปไทยอยู่ เราจะเรียนมาเป็น
<laughs>
เลยว่า หมดทุกอย่าง
อืม
รถสามคัน
อืม อืม
จึงแค่ว่า
ไป
ไปก็เรื่อยไปก็เรื่อยแม่
มีแห้งอยู่ดีมีแห้ง เออให้ว่าปลอดภัย
จากเด้อ ดีไม่แห้ง
มีแห้งให้ว่าปลอดภัย
พอกันไหม
อืม
ดีใจเลยเห็นตัวจริงวัดละบาด
เออ
ที่เห็นแต่ในคลิป
เดี๋ยวจะได้คลิป
น้ำเย็น
น้ำเย็นเลยอยากกินเลย
ให้เรา
แต่ว่ามาที่นี่ฮ้อน
เออบาย
ไป เด้อ
บาย บายเด้อ ดี
อื
อ่าดูว่าแบบว่าจะไม่ตู้ก็หรอวะ
ม
บ่มีแนวตอบ
เออขอบขอบคุณพ่อ <laughs> อยู่ดีมีแฮงปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ
เออ ยำเลยยำเลย
อืม
ก่อนโอ้ย
อืมอืม
โดย
ดีมันเสีย
นี่ละตู้ก็ไปน้ำกันแล้วเนาะ ไม่อยู่มีดอกนะ ถ้าถ้าบุญวาสนา นี่ขนาดนี้วาสนา บุญมีกันอยู่นี่วาสนากันอยู่นี่
โอ้ย
แล้วเรา
ไม่ได้ลงน้อยเจ้า
อืม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้เอาได้บ่ได้
บ๊ายบายสบายดีเด้อ
นี่แต่ว่าทาง
ทางปลอดภัย
เอออย่าลืมว่าแม่สั่งไว้อย่าบังลงต้องสูงขึ้น
น้ำเย็น
เดินทางปลอดภัยเนาะ
อืม
มา มานำใดก็แวะได้เด้อเพราะว่าแม่เราบ่มามาแต่ลูกพวกอ้ายพวกเอ้ยแบบ มาแวะ แวะมาเล่นมาหยัง มีหยังก็มาเล่นมาหัวกัน ดีใจ
โอ้ยบ่มาแน่
กินเป็นอยู่บ่
ปีกไก่
อ๋อกินไก่
ปีกไก่ตั้งแต่
โอ้นี่คักแหละปกติตำตลอดเนี่ยหนูนี่บ่ได้ตำ หิวเอ้ย บายบายแล้วลูกบ๊ายบายบ๊ายบายนะ
ลงลงมาหน่อยเด้อปีนาเด้อ
เออ เอ้ย แม่สิมาก็เฮ็ดให้อีกค่ะแม่สิมา
ไปใจแล้ว
แม่สิมาเฮ็ดให้ได้อยู่ อืม
เจ้าแหละคนนี้ค่ะ ไปตู้ที่ไหน
อืม อืม
ทางเป็นแถว
ทำเป็นเขียวอะไร อืม
เดี๋ยวรอตีคนนี้ทำทำกระปั้นตีซับในมัน
แล้วตีเก่งอยู่รอตี
อันนี้เราจ้างกำกับบ้านอยู่ในจอมปากแม่รู้แล้ว
เอ็นเดียว
ว่า
เฮ็ดแบบแบบมันหึงแบบผู้ใหญ่หึงทันทีเลย
ไปแล้วนะลุงเนาะ
อืม แล้วอืม
อากาศกะบดๆแล้วมัน
อืม
ไปว่าไปลุงบ่
อืม
อ้ายลุงอุ้มเลยนี่
ให้ลุงอุ้มแน่ ให้ลุงหนวดอุ้มแน่ลุงหนวดกับแพงคือกันแม่เว้าอยู่
อ่า ให้ลุงหนวดอุ้มแล้วนี่
อาตีบ่มาดินน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว
นอน
หน้าแหละ
ของ
ฮะ
จะม่อยอยู่ว่าจะเป็นหน้าแหละ
บ่เบิ่ง คือบ่เห็นแท้ของ
เออ
พักคอเลย
มากับบ่ได้เบิ่งติ
ไปแล
พักคอแล้วนอน้
วไปตู้ไปแล้วนี่
ผมว่ากินข้าวกินน้ำกัน
อา อาตีนอนบ่
บ่ได้ฮู้เด้
อาตีนอนบ่
บุญได้ทางจังหันเนาะ
บ่ว่าอาตีนอนบ่ อาตีนอนบ่
นอน
นอน
โอ้ถ้าบ่นอนอุ้มมาติ
ที่นอนฉันอติฉันละมา
เอ้ยอืม
บ่เห็นรถ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ได้เพิ่นได้เขาได้เนาะว่ามันบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกมันเป็นหยังดอก
พ่อแม่แล้วกะ ไป
อืม
แล้วเป็นที่เรียบร้อยละคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะต้องคือเก่าเนาะ
รถมาใช่ก็เลยย่างมาเบิ่ง
ไปเรียบร้อยเฮ้ย
อืม
ไปใช้เดี๋ยวนี้ตำกุ้งคุณ
เอา บ่ไปน้ำกันบ่
ไปแล้ว
ห่านไปเลยเฮา
ไป
ฟาตูดเด้
เจ้าได้ได้ได้ก็ห้องเฮ้ยเจ้า
เอา ลายกะ
ได้เท่าได้เท่าได้
ลายกะสองคนเนาะ
อ้าวอ้าวกินขนมเนี่ย
เออบ่ต้องอย่าเลือนอย่าเดือหรอกน้ำก็มีกินนี่
เงียนมาตั้นมาตี้
เอ้ยเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีบัดสุขุสู่คนเนาะทางนี้ก็ได้
ของที่